สวัสดีครับ ท่านผู้ที่มีความสนใจ ในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีชีวภาพ วันนี้ก็จะมา นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของ ความรู้เบื้องต้นนะครับของเทคโนโลยีชีวภาพ โดยรวมแล้วเทคโนโลยีชีวภาพหมายถึง การนำสิ่งมีชีวิตมา หรือกระบวนการ ของ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในสิ่งมีชีวิตเนี่ยมาใช้ ก่อให้เกิดประโยชน์กับมนุษย์นะครับ เช่นการ ผลิต วัคซีน การผลิตยาปฏิชีวนะ <coughs> ตลอดจนถึงการสร้างพืชแปลงพันธุ์นะครับ แล้วก็การใช้จุลินทรีย์บำบัดน้ำเสียนะครับ หรือในปัจจุบันเรื่องของพลังงานที่ขาดแคลนเนี่ย ก็อาจจะใช้จุลินทรีย์ในการผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ ทันสมัยนะครับ สำหรับเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็น เรื่องของ อาจจะจำแนกออกโดยการ ใช้ลักษณะสิ่งมีชีวิตหรือการประยุกต์ใช้ก็ได้นะครับ ประวัติก็เริ่มมาตั้งแต่ยุคของ โบราณเลยครับ ตั้งแต่ยุคของ อาณาจักรอียิปต์นะครับ มาจนถึง ยุคที่เป็นยุค พัฒนาทางวิทยาศาสตร์นะครับ เช่นมีการ ผลิต อาหารนะครับ มีการถนอมอาหาร มีการผลิตเบียร์ ผลิตแอลกอฮอล์เป็นต้นนะครับ พวกนี้ก็จะเป็น ในปัจจุบันเช่นเรื่องของ วัคซีนต่างๆ ก็ต้องใช้ความรู้ทางเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ สำหรับ เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความจำเป็นเกี่ยวกับ ความรู้พื้นฐาน เกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ ก็จะเป็นต้องศึกษาเกี่ยวกับ กระบวนการของการเจริญเติบโตของพืชและสัตว์นะครับ พวกนี้ก็จะมีความสำคัญนะครับ ในเรื่องของ เช่น ชีวการเจริญของปลาดาวอย่างนี้นะครับ หรือการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชเป็นต้น พวกนี้ก็ต้องอาศัย ความรู้ทางด้านนี้นะครับ สำหรับหลักการพื้นฐานนะครับของ ทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ทางเคมีด้วยนะครับนอกจากจะมีเนื้อหาทางชีววิทยาแล้วนะครับก็ยังมีเนื้อหาทางด้าน เคมีนะครับ เราต้องเข้าใจเรื่องของมวลอะตอม มวลโมเลกุล สูตรเคมี ที่สำคัญคือ การเตรียม การทดลองทาง เทคโนโลยีชีวภาพเนี่ย ก็จะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเตรียมสารละลายนะครับ เรื่องของปริมาณสารสัมพันธ์ต่างๆนะครับพวกนี้ก็ต้องใช้ การคำนวณเรื่องของความหนาแน่นนะครับ ซึ่ง จุดนี้เป็นจุดที่มีความสำคัญนะครับในการเตรียม เพราะว่าปฏิกิริยาทาง เทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยหรือการทดลองทางเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับ การเตรียมสารละลายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ พันธุศาสตร์ ระดับโมเลกุลนะครับการตัดต่อยีนอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้น หน่วยที่สำคัญของเรื่องของความเข้มข้นของสารละลายเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของ หน่วยร้อยละนะครับร้อยละโดยมวล ร้อยละโดยปริมาตรหรือร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่าง ที่ทุกคนต้อง ทำความเข้าใจนะครับ ซึ่งเคมีมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง ในการ ทดลองทาง เทคโนโลยีชีวภาพนะครับนี่ก็เป็น เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ สำคัญก็เป็นเรื่องของ หน่วยที่เรียกว่าหน่วย ทางด้านของความเข้มข้นนะครับ ของสารละลายนะครับ หน่วยความเข้มข้นก็จะเป็นหน่วยของตัวถูกละลายต่อตัวทำละลายเป็นต้นนะครับ หน่วย โมลนะครับโมแล molarity นะครับหน่วย ppm ตัวนี้ก็มีความสำคัญ โดย หน่วย ppm เนี่ยก็เป็น มวลของตัวละลายใน1ล้านส่วนของสารละลายนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ที่เขาใช้งานกัน นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ หน่วยความเข้มข้นเนี่ย มันก็จะมีความเข้มข้น ของสารละลายจากสารตั้งต้นที่เป็นของแข็งนะครับ จาก อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของการคำนวณนะครับ ความเข้มข้น ของสารละลายจากสารตั้งต้น ที่เป็นสารละลายนะครับก็ต้องคำนวณเป็นเนื้อสารได้นะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดที่ ทุกคนต้องทำความเข้าใจนะครับ อีกหัวข้อหนึ่งที่สำคัญก็คือ เทคนิค ในเรื่องของเทคนิค ก็คือการปฏิบัติทางเทคโนโลยีชีวภาพเนี่ย นอกจากเรามีความรู้พื้นฐานเรื่อง ทางการเตรียมสารละลายแล้วนะครับ การ ชีววิทยาแล้วเนี่ย เรา ก็ต้อง ศึกษาเรื่องของเทคนิคทางเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ ตัวนี้เทคนิคที่เกี่ยวข้องหรือใช้งาน ก็คือ พันธุวิศวกรรมครับเป็นเทคนิคที่1นะครับที่ต้องพูดถึงในปัจจุบันเลย ซึ่งเป็นเทคนิคที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ ตัดต่อยีนนะครับ ก็อาจจะเรียกว่า เทคโนโลยี DNA หรือ การโคลนนิ่งนะครับ DNA โคลนนิ่งนะครับ พวกนี้จะต้องนำชิ้นยีนเนี่ย ไปต่อกับ DNA ที่เป็นพาหะหรือ เราเรียกว่าเวกเตอร์นะครับแล้วก็สร้างเป็น recombinant DNA หรือ DNA ลูกผสมเสร็จแล้วก็ ให้เกิดการแสดงออกในสิ่งมีชีวิตนะครับตัวนี้ก็จะ มีความสำคัญนะครับ อย่างที่กล่าวมาแล้วว่า พันธุวิศวกรรมจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้าง DNA ลูกผสม การสร้าง DNA ลูกผสมเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การ ตัดต่อยีนนะครับนำ DNA จาก หลายๆแหล่งนะครับมา รวมกัน อย่างต่ำก็ต้องสองแหล่งนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องมีการ ใช้เอนไซม์2ชนิดใหญ่ๆก็คือเอนไซม์2ประเภทใหญ่ๆก็เรียกว่าเอนไซม์ตัดจำเพาะ นะครับ ไว้ตัด ชิ้นยีนที่เราต้องการนะครับ และหลังจากนั้นเราก็ต้องเชื่อม ชิ้นยีนจาก2แหล่งเข้าด้วยกัน อันนี้ต้องใช้เอนไซม์ที่ชื่อว่าเอนไซม์ไลเกสครับ นี่ก็เป็น เรื่องที่เราจะต้อง ทำความเข้าใจในหัวข้อหลักๆหัวใจสำคัญของ พันธุวิศวกรรมก็คือ เรื่องของ การตัดต่อยีนนะครับ อย่างที่บอกไปการตัดต่อยีนหรือ DNA เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การวัด เป็นเทคนิคที่ 3 คือการวัดปริมาณกรดนิวคลีอิก หรือ DNA ที่เราได้มานะครับ มันมี 2 เทคนิคใหญ่ๆที่นัก เทคโนโลยีชีวภาพใช้ก็คือ การใช้เทคนิค spectrophotometry นะครับ ซึ่งเราจะวัดความข้นของ DNA หรือกรดนิวคลีอิกที่เราได้มาเนี่ย ด้วย เครื่องสเปกโตรนะครับโฟโตมิเตอร์ นะครับการ วัดตัวนี้ก็จะใช้ OD ที่ ความยาวคลื่น 260 นาโนเมตรนะครับ ซึ่งมันจะมี ตัวที่เกี่ยวข้องก็คือ มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความเข้มข้นของ DNA นะครับความเข้มข้นของ DNA นะครับ เดี๋ยว ในส่วนของความข้นของ DNA เนี่ยก็จะต้อง ดูว่าโดยมีสูตรการคำนวณว่าที่ OD absorbance เท่ากับ 260 นาโนเมตรเนี่ยถ้า DNA ดูดกลืนแสง มีค่าการดูดกลืนแสงเท่ากับ 1 เนี่ย DNA จะมีความข้น 50 ไมโครกรัมต่อ ml นะครับ นี่ก็เป็นหลักการ ในการวัดปริมาณ DNA โดยแบบที่ 1 นะครับ ส่วนลักษณะที่ 2 คือเราใช้เทคนิค Agarose Gel Electrophoresis เทคนิคนี้ก็จะ เป็นเทคนิคที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การแยกขนาด DNA โดยใช้ <coughs> สนามไฟฟ้านะครับ โดยคุณสมบัติของ DNA นั้น จะ เมื่ออยู่ภายใต้สนามไฟฟ้า จะวิ่งจาก ขั้วลบ ไปขั้วบวก เพราะ DNA มีประจุลบนะครับ ก็จะเคลื่อนที่ไปหาขั้วบวกนะครับ อันนี้ก็เป็น ทำให้เราสามารถแยกขนาดได้ โดย DNA ที่มีชิ้นเล็กเนี่ยจะวิ่งได้เร็วนะครับ คือเมื่อเราให้สนามไฟฟ้าไปจะวิ่งไปใกล้ขั้วบวก มากกว่า DNA ที่มีขนาดใหญ่ ซึ่งจะเคลื่อนที่ได้ช้านะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นหลักการที่เกี่ยวข้องนะครับ กับเรื่องของ Agarose Gel Electrophoresis นะครับ นี่ก็เป็นกระบวนการที่สำคัญในการ บ่งบอกว่ามี DNA อยู่หรือไม่นะครับ อันนี้ก็เราจะเห็นดังภาพนะครับว่า ตัวนี้ก็จะเป็น DNA ที่มีขนาด แต่ละหลุมเนี่ย3หลุมเนี่ยเราก็ใส่ตัวอย่าง หลุมละ1ชนิดนะครับเราก็จะทำให้เมื่อเราวิ่งภายใต้ วุ้นอะกาโรสเจลภายใต้สนามไฟฟ้า ก็จะทำให้แยก DNA ได้ตามขนาดนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นเทคนิคเบื้องต้นนะครับที่อยากจะ นำเสนอนะครับ เดี๋ยวต่อ สไลด์ ตอนหน้านะครับนี่เป็นเทคโนโลยีชีวภาพตอนที่1นะครับ ขอจบการบรรยายไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ